ค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ วันนี้ JK โน พาทุกท่านมารับชมกับที่ดินสวนลำไยนะคะ มาพร้อมกับสวนลำไยต้นใหญ่แล้วนะคะ เต็มพื้นที่เลยค่ะ ออกผลผลิตเก็บเกี่ยวกันได้แล้วนะคะ สามารถสานต่อเป็นเจ้าของสวนลำไยได้เลยค่ะ แปลงนี้นะคะ เนื้อที่แปลงนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ สิบสาม ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงนะคะ ซึ่งมีน้ำประปา ภูเขา มีไฟฟ้าและมีบ้านพักสองหลังค่ะ อยู่ที่ตำบลน้ำแพร่ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ มีสวนลำไยอยู่เต็มพื้นที่นะคะ เป็นที่ดินสโลปค่ะ วิวสวยบรรยากาศดี พื้นที่กว้างนะคะ เหมาแปลง ห้าล้านบาทเท่านั้นค่ะ ราคาไม่แพงนะคะ ราคาคุ้มๆค่ะทุกท่านได้พื้นที่ถึง ยี่สิบ ไร่ สิบสาม ตารางวาเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ ทางด้านผู้ขายยังฟรีค่าธรรมเนียมในการโอนให้ด้วยค่ะ ท่านใดสนใจอยากจับจองเป็นเจ้าของสวนลำไยนะคะ สามารถติดต่อไปยังเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเน้นติดต่อโทรคุยเพิ่มเติมกับผู้ขายโดยตรงนะคะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ชัดเจนค่ะสำหรับในวันนี้ JK โน ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ